โอเค ตอนนี้เรามีปัญหากันอีกแล้วนะคะ ระหว่าง
คุณป้าเห็นหมื่นสุนทร
พี่ลูน่ากับลูน่า โอเค แต่เราจะไม่สนใจ เพราะว่าใครด่าเราเราก็มองเป็นแค่ขยะ เออ เราควรใช้ชีวิตที่มีค่าดีกว่าไปทะเลาะกับขยะเปียกนะทุกคนจำไว้ให้ดี
ฝังใต้ผิวนีเวียลูมินัส 630 Deep
ขยะมันก็ยังเป็นขยะวันยังค่ำครับ
จริง
ถ้ามันไล่ประจานคนอื่นไปทั่วโดยที่คนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลย
สนับสนุน
มันก็คือขยะจำไว้ให้ดีทุกคน ถ้ามีใครมาด่าเรา เราอย่าไปยอมมัน มันไม่ใช่พ่อเรา โอเคปะคือมันไม่ใช่พ่อเราเว้ยเราจะไปยอมมันเพื่อ จะไปยอมมันเพื่ออะไร คือผมเข้าใจทุกคนนะเว้ยว่า การที่ทุกคนโดนหาเรื่องอะทุกคนรู้สึกยังไง ผมก็รู้สึกไม่ต่างกันกับทุกคนนั่นแหละ
คุณป้าเจ้าขาเห็นหมื่นสุนทรเทวาไหมเจ้าคะ
แต่ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปไล่ประจานคนอื่นทั่วเลย ยกเว้นมันจะทำให้ผมโมโหจริงๆเท่านั้น
ลงให้เรียบร้อย
เพราะว่า การที่แบบเราโดนหาเรื่องอะเราไม่จำเป็นต้องยอมเสมอไปเว้ยเพราะการที่เรามีเรื่องอะเราเสียศักดิ์ศรีเว้ยเวลาที่เราแบบยอมตลอดเวลา คือสมมติว่ามีนักเลงกลุ่มหนึ่งมาหาเรื่องผม
ผิดอีก
แล้วมันลุมเป็นหมาหมู่อะผมต้องยอมมันใช่ไหม แต่ถ้ามันมากันตัวเดียวหรือว่าแบบมากันแค่สองคนอะอันนั้นผมพอรับไหวอยู่ เพราะว่าผมก็เรียนเทควันโดครับ ใช่ผมเรียนเทควันโด ผมเรียนเทควันโดนะทุกคนไม่ใช่ผมไม่เรียนเนาะ
คนเดิมมาจากไหน
และถ้าใครคิดจะมาห้าวกับผมเดี๋ยวเตะคอหักเลย
ร่างของหลานข้า
เพราะไอ้เรื่องด่าทะเลาะตบตีถนัดเลยแหละไอ้เรื่องเนี้ย เด็กเกเรประจำ 2021
คุณป้าเจ้าขา
เด็กใจเกเร
นางไม้ที่ไหน คุณป้า
มาสิจ้ามาสิจ้าพ่อหนุ่มอะหิวตีนด้วย
ข้า
หิวตีน
เจ้าขาว่าข้าไม่ใช่
หิวตีนเออหิวตีนหิวตีนจังเลยโอ้ยมาดิมาดิมาดิอุ๊ยหาเรื่องตายจังเลยนะพวกแกเนี่ยฟันเข้าให้หนึ่งฉับกุมขมับเลยไหมล่ะกุมขมับเลยไหมล่ะ
วาจาของเจ้าหยาบ
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดวะ
ก็ผิดแผกแปลก
มันอยู่เอามันอยู่นี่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  เออ ตรงโถงทางเดิน ตรงโถงทางเดินโถงทางเดินโถงทางเดินแถวแถวโถงทางเดิน โอ๊ย มันหลบได้ เป็นไปได้ไงอะครับท่านผู้ชมไม่เคยมีคนหนีมีดผมพ้นนะเนี่ย
คุณป้า
อุ้ยเนี่ยโปรยุคใหม่ว่ะ โปร ประจำปี2021โปร ไอพวกโปร
อีพินอีแยะ
มันโปร
มึงไปแจ้ง
โอ้โห โปร
ไม่
โปร
กลับมึงสองแควมึงสองคน
โปรโปร โปร โปร
แม่นายเจ้าขา
มันจริงๆมันก็ไม่ได้โปรหรอก นะฮะ
หญิงจำปายังบอกอีกนะเจ้าค่ะว่าจะส่ง
วารุ
เอาเถอะ
วารุวารุวารุวาริกาสวารุรุ
ปกติคุณหมื่นอ่ะกลับถึงบ้านกี่โมง
โอ้โหแล้วแรงตกด้วย
เอางี้นะหมื่นสุนทรเทวาน่ะ
ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วครับเพราะว่าเพิ่งลบออกไป
โดยเอ็ดไป เรียกขานให้ถูกเจ้าค่ะ
มาทุกคนเรามาอม gummy bear เพื่อเป็นกำลังใจดีกว่า นี่นะ gummy bear
คุณ
ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่าผมไม่ได้เปิดกล้อง
บ้านกี่โมงเมื่อไหร่เวลาไหน
เนี่ย
แม่นายจะรู้ไปทำไมเจ้าคะ ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย เรื่องอะไรเจ้าคะ เรื่องสำคัญ รู้แค่นี้ก็พอเล่า
ปวดเหงือก ผมไม่ได้ปวดฟันแต่ผมปวดเหงือก เหงือกผมมันเป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เหมือนฟันแท้กำลังจะงอกอะทุกคนแล้วผมกินขนมเยอะไป ต้องไปตรวจฟัน แต่ผมรู้สึกไม่อยากจะตรวจฟันเลย ผมรู้สึกทรมาน อยากจะตรวจฟันไม่อยากจะตรวจฟันไม่อยากจะตรวจฟันเลย นะครับ ผมรู้สึกไม่อยากตรวจ
ของมาเก็บไว้ที่โรงครัว
เจอตัวจานละ ตาต่อตาฟันต่อฟัน คุณครับผมจะไม่ยอมให้มันชนะ เด็ดขาด ระเบิดเด้งใส่ตัวเอง
มองอะไรเลย
มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน
คนใจร้าย
เออ เราโดนเราฆ่าตัวตาย
โอเค นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกลียดเธอนะกระเกด
ผมบอกเลยว่าสมมุติว่ามีคนจะมาแบบ
แม่ยายบ่นอะไรเจ้าคะ บ่าวคนนั้นของคุณกฤษใช่ไหม
หาเรื่องใช่ไหม
คนที่เกลียดข้า
เราทุกคนยอมมันมากๆอะมันจะได้ใจเว้ย ดังนั้นอะเราไม่จำเป็นต้องยอมมันเสมอไปเว้ย การที่เรายอมมันตลอดเวลาก็ไม่ใช่เรื่อง
ควรแล้วเจ้าค่ะที่คุณหญิง
เพราะเราอะไม่จำเป็นต้องยอมคนตลอดเวลาเว้ย
เป็นแม่หญิง มีบ่าวที่ชอบสักกี่คนเจ้าคะ
เรายอมไปเพื่ออะไรอะเรายอมไปแล้วมันได้อะไรเหรอ
มาจากเมืองสอง
เรายอมมันไปได้แล้วเลยเราได้อะไรอะ คือเรายอมมาแล้ว
อีบอก
เราได้อะไร ฮะผมถามหน่อยเถอะ ยอมมาแล้วผมได้อะไร ฮะ ผมยอมมาแล้วผมได้อะไรผมถาม คือการที่ผมยอมอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าผม จะต้อง ยอมมันตลอดเวลา เพราะนั่นก็ไม่ใช่เรื่องของผมที่ผมต้องยอมตลอดไป เอ้า เอา ซ้ำ
ไหนๆก็ไหน
ไอ้นี่นี่
มาไกลขนาดนี้
โอเคทุกคนผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงไม่ควร ใช้ระเบิดแต่ผมควรจะใช้ระเบิดไฟ ผมเข้าใจแล้ว มันซ่อนอยู่ไหนแล้วค่ะ ว้าว X Y O U B มุ่งหน้าไปช่วยเพื่อนก่อน
Incendiary!
มันจะออกมาแล้วทุกคนวิ่ง ปาระเบิดดักปาระเบิดดัก
Incendiary!
มาดิ มาดิ มาปุ๊บไฟช็อต เออมันอยู่นั้น เราจะซ้ำจนกว่ามันจะ ตาย มันตายแต่มันยังซ้ำ อะไรเนี่ยแม่โอ้ไก่ ของโปรด
สนับสนุนโดยพัดลมและเครื่องใช้ไฟฟ้าแอคคอร์ดพรีเมียม
ของโปรดผมชอบไก่ ชอบไก่ ชอบไก่ อุ้ยเน็ตหลุดเน็ตเริ่มหลุดแล้วเนี่ย อะไรวะ
กินเลยป่ะกินเลยป่ะ
จัง ทำไมอะทำไมเราต้องยอมมันด้วยยอมเพื่อ แล้วคือทีมเราไม่มีโอกาสชนะเลยนะ ใช่ทีมเราไม่มีโอกาสชนะเลย ทีมเรามันไม่ใช้สมองมันจะบุกอย่างเดียวอะ ไป นานๆเดียว ว้าย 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 ว้าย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 มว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 ย มวยมวยมวย อุ้ยอุ้ย เออ อะไรวะทำไมเพื่อนเรามันโง่จังเลย มันไม่ทำอะไรเลยอะ มันตายอย่างเดียวมันจะตายมันจะตายมันจะตายอย่างเดียวอะ มันไม่ฟังอะไรเลยมันจะบุกอย่างเดียวอะไอ้บอทพวกนั้นมันโง่จริงๆ มันไม่มีใครเป็นผู้เล่นบ้างเลยเหรอมันเป็นบอททั้งหมดเลยเหรอไอ้ทีมผมเนี่ย ทีมผมนี่มันบอทโง่จริงๆ บอทที่โง่ที่สุดในประวัติชาติไทย มาฌาปนกิจ ฌาปนกิจ ฌาปนกิจฌาปนกิจเผาศพ ฌาปนกิจเผาศพ <laughs> เผา เวลาเราฆ่าใครเราจะฌาปนกิจมันทันที แต่ต้องฆ่ามันเฉพาะเวลาที่อยู่รวมเป็นฝูง ทุกคนมาทางนี้เร็ว มาทางนี้มา ตายปุ๊บ เผาศพปั๊บ ไม่ต้องห่วงเพื่อน รอมันมา มันอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ฆ่ามันเยอะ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  แล้วก็ฌาปนกิจ อย่างเรียบร้อย <laughs> ฌาปนกิจ ไว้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  อย่าเข้ามา นะโมพุทธายะ เหลือโอกาสแก้ตัวอีก3รอบครับเหลือโอกาสแก้ตัวอีกแค่3รอบเท่านั้น และผมมีระเบิดไฟอยู่อีกแค่2ลูก ซึ่งผมต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วล่ะ กำลังมาทางนี้มันกำลังมาทางนี้ ระเบิดไฟกันไว้ก่อนเอากันไว้ก่อน เอาระเบิดไฟมากันไว้เอาระเบิดไฟมากันไว้ ระเบิดไฟ ไปแล้ว แตกคู่ มันจะอยู่ไหนกันหนอ นู่นใช่ไหม เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว มันตายใจแล้วก็ เฮ้ยมันหนีมันหนี ยิงยิงยิง อุ้ยอุ้ย เฮ้ ไม่ชนะเขาหรอไม่ชนะเขาหรอ เหลือโอกาสแก้ตัวอีกแค่2รอบ ชนะแน่ครับคราวนี้ แล้วก็ไม่มีระเบิดแล้วด้วยนะ
เพราะนางรอดพ้นมนต์กฤษณะกาลี
คือเราไม่มีระเบิด แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เอามันเพื่อน มาทางนี้เลย อยู่กันทั้งหมดสองตัว เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา รอให้มันฆ่านายเหรอเพื่อนฮะ นายนี่มันโง่จริงๆเลยนะเพื่อน
มนต์บ้านั่นมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยเหรอพี่
โง่ที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลืออยู่ <laughs> ระเบิดสำรอง ผมเตรียมระเบิดก๊าซพิษสำรองไว้ครับ
บอกข้า
อันนี้เป็นระเบิดก๊าซพิษสำรองนะทุกคน ผมเตรียมเอาไว้นะครับ เออเนี้ยปาดักไว้ก่อนฮะ อันนี้คือปาดักไว้ก่อนนะ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 อุ้ย มันมากันแล้วนี่ ปาระเบิดควันดัก เข้ามาเกาะรถ เกาะรถ อุ้ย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  ผมรู้สึกว่าเกราะผมลด เกราะผมลดหนักมากเลยเว้ย ว้าย มาดิ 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 โอ้ มันชนะแล้ว <laughs> เราเฟลอะ โอเคเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ขอไปบำรุงความเศร้าด้วยเจลลี่แบร์ก่อน บ๊ายบาย